กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม เรายังอยู่กับคุณปิยวุฒินวลประเสริฐผู้จัดการส่วนธุรกิจบริการเสริมอินเทอร์เน็ตนะคะ และเราจะมาเจาะลึกลงรายละเอียดกันค่ะว่า แต่ละบริการที่เราได้พูดถึงเมื่อกี้นะคะแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเริ่มจากบริการแรกก่อนเลยค่ะ
ครับ อืม บริการแรกก็คือ Share Web Hosting
ค่ะ
นะครับ เป็นบริการรับฝากพวก Domain Name หรือ Home Page นะครับ ต้องออกบอกบอกก่อนนะครับว่า
อืม
Cat ไม่ได้ดีไซน์ออกแบบหน้าตา Home Page หรือเว็บไซต์นะครับ
คือจะมีเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยที่เขาออกแบบมาอยู่แล้ว แล้วก็มาขอใช้บริการมามาใช้บริการกับ
ใช่
Cat ไอ ดี ซี
ถูกต้องครับอ่าฮะซึ่งตรงนี้ที่เราจะให้บริการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะให้บริการเราก็จะมีเรื่องของไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมที่เรา support ให้นะครับ อย่างเช่นโปรแกรมเรื่องของ MySQL นะครับ
ค่ะ
ตัว เอส คิว แอล เองนะครับ รวมถึงพวก Firewall Antivirus นะครับ เรา support ให้หมด
อื
นะครับ เพียงแค่ว่าเขามีข้อมูลเอาข้อมูลนั้นมาไว้ที่เซิร์ฟเวอร์เรา
ม ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าเอ่อเว็บแต่ละเว็บเนี่ยมาขอเช่าพื้นที่
นะครับ อืม เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ เท่านั้นครับ
อืมแล้วพื้นที่ที่เราให้บริการอยู่ณตอนนี้ค่ะแคทมีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็รองรับเซิร์ฟเวอร์เอ่อรองรับเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยได้ปริมาณเท่าไหร่อะคะ
อืม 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 ตอนนี้ที่เราจัดให้บริการนะครับเรามีเริ่มตั้งแต่เป็นร้อยเมกนะครับร้อยเมกะบิตนะครับที่
ค่ะ อืม ค่ะ
support ให้กับกลุ่มผู้ใช้
ค่ะ
นะครับ ถ้ากลุ่มผู้ใช้รายไหนต้องการ bandwidth หรือพื้นที่มากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะขยายให้ได้
อื
นะครับ
ม
เราไม่ได้ fix ตายตัวว่าต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ
นะครับ
พื้นที่มากพื้นที่น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรอะคะ
ขึ้นอยู่กับข้อมูลของลูกค้าเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
ข้อมูลสมัยนี้เป็นเรื่องของภาพ
วิดีโอค่ะ
หรือแม้วิดีโอ หรือเป็นภาพแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของข้อมูลตรงนั้นน่ะมันใช้พื้นที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แต่ละโฮมเพจหรือแต่ละบริษัท
ค่ะ
จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
อย่างสมมุติว่าอ่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างยูทูบอะไรเงี้ยก็จะใช้ใช้พื้นที่เยอะเพราะเขาก็คือคือแบบว่าจะเน้นไปทางวิดีโอคลิปวิดีโอต่างๆแต่ถ้าจะเป็นพวกเอ่อเอ่อเอกสารอะไรเงี้ยเป็นเว็บไซต์ขององค์กรก็จะใช้พื้นที่น้อย
ครับ ครับ ใช่ครับ อือฮึ อืม ใช่ครับ
อย่างนี้ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายด้วยไหมคะพื้นที่มากพื้นที่น้อย
หนึ่งแหละก็คือปัจจัยเรื่องของค่าใช้จ่ายในพื้นที่ตัว Share Web Hosting เนี่ยผมว่าเป็นปัจจัยรองนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจัยหลักก็คือว่าเรื่องของข้อมูลของลูกค้ามากกว่า
ค่ะ
นะครับ ว่าเขาต้องการนำเสนอตัวสินค้าหรือตัวผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเนี่ยให้กับกลุ่มผู้มาเยี่ยมชมในเว็บไซต์เขาเองเนี่ยจะบอก
ค่ะ
detail มากน้อยขนาดไหนนะครับจำนวนนั้นมันจะเป็นเรื่องของ
อืม
พื้นที่หรือข้อมูลจะมากจะน้อยตามไปนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องของอาตัวราคาพื้นที่ใช้เป็น hosting ที่เราเซตราคาไว้
ค่ะ
นะครับก็ไม่ไม่แพงครับไม่แพงราคาถูกราคาถูกนะครับแต่ว่าราคาถูกนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลของลูกค้าเองว่าถ้าเขามีข้อมูลที่เยอะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ราคาก็เพิ่มขึ้นนิดนึง
ก็จะมากขึ้นอืมก็เป็นธรรมดานะคะ
ครับอืม ใช่
แล้วจริงๆเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่องเนี่ยค่ะสามารถรองรับเว็บไซต์ได้ปริมาณเท่าไหร่
อือฮึ
กี่เว็บไซต์
เยอะครับเยอะเยอะเยอะมากครับ
เยอะมาก นะคะ
ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับมีพื้นที่ในการให้บริการประมาณสักสิบจิก
อ่าค่ะ อ่า
อ่าสมมตินะครับสิบจิกสิบจิกเราเราก็จะมาแบ่งนะครับแบ่งพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการให้ว่าอ่าลูกค้า A นะครับใช้ bandwidth เออหรือใช้พื้นที่นี้จำนวนอ่าหนึ่งร้อยเมก
ค่ะ
พื้นลูกค้า B ใช้พื้นที่หนึ่งจิก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต่างกันนะคืรับแต่นี้ในการเพิ่มของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราก็
อ ม
support ตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มี
อื ม
limit ในเรื่องของการให้บริการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
และทีนี้เอ่อเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์ที่มาใช้บริการเนี่ยค่ะเรามีการคัดกรองไหมคะว่าจะต้องเป็นเว็บไซต์ประเภทไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ๋อก็คงต้องเอ่อถูกต้องตามกฎหมายนะครับถ้าไม่ถูกต้องเราก็โดนเหมือนกันนะครับนะครับเอ่อ
อืม ใช่ <laughs> ก็คือมีส่วน <laughs> ค่ะ
ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าตามตามพรบคอมพิวเตอร์ที่ออกมานะครับก็คือผู้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการเรื่องของอ่า
ค่ะ ค่ะ
Data Center หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับต้องมีส่วนรับผิดชอบในตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมอืม ก็คือเราจะมีการคัดกรองอยู่แล้วในส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะให้บริการว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่จะมาใช้บริการเนี่ยค่ะ ยังไม่มีการจดหรือว่าทำมี domain name ที่จะทำเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ๋อ
จะต้องทำยังไงบ้างคะ
คือสมมุติว่าเขาออกแบบดีไซน์อะไรหมดเสร็จเรียบร้อยสวยหรูนะครับยังไม่มีชื่อ
ค่ะ ใช่
หรือมีการจองแล้วนะครับจองด้วยเว็บไซต์แต่ว่ายังไม่มีการจ่ายเงินนะครับต้องการให้
อืม ค่ะ อืม
แคท ดำเนินการให้เราก็ยินดีที่จะ support ให้
อื
นะครับก็คือว่าเราก็จะติดต่อในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆให้ในนามลูกค้านะครับเพียงแค่ลูกค้าจ่ายเงินนะครับก็เป็นอันจบ
ม อื ม อื
นะครับ
ม คือสามารถ support หรือว่ารองรับได้หมดเลยแล้วมีไหมอย่างว่าเอ่ออยากมีเว็บไซต์อะ
ครับ อ่าฮะ
แต่คือก็ก็ทำเว็บเพจไม่เป็นทำจด domain name ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแคทมีบริการตรงนี้ด้วยไหมคะ
อ๋อ เราเราก็มีครับมีมีมีในเชิงที่ว่าเราเราไม่ได้ออกแบบเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะหา partner ให้
อ๋อ
นะครับเป็นลักษณะคือเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
นะครับให้อ่าไปคุยกับความต้องการของทางสมมติทางคุณต้องการ
ค่ะ
นะครับก็ให้คุยกันเอง
อ
เบ็ดสรรพืแล้วเนี่ยถ้าถูกใจนะครับแล้วคุณ
ม
ต้องการจะมาฝาก Cat ไอ ดี ซี ที่เราต่อนะครับก็เอาข้อมูลนั้นมา
อื ม อ๋อโอเค
นะครับ
เราสามารถที่จะ
อืม
support ให้หมดไม่ว่าลูกค้าจะต้องการยยังไง
ครับอือฮึ
นะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องของการใช้อีเมล การรับส่งข้อมูลถูกไหมคะ
อืม อือฮึ
และทีนี้ลูกค้าจะมั่นใจได้ยังไงว่าอีเมลที่เราส่งหรือข้อมูลต่างๆที่เราส่งกันเนี่ยจะไม่มีความมีเกิดการสูญหายขึ้น
อืม อืม
คืออย่างที่บอกว่าอ่าโลกเทคโนโลยีตอนเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะแบบว่าแคบนะคะเพราะว่าเราเราส่งถึงกันบางข้อมูลเนี่ยเป็นความลับอย่างเงี้ยเขาจะมั่นใจได้ไงว่า
อืม อืม อืม
Cat เนี่ยไม่ทำไม่ทำลายข้อมูลของเขาข้อมูลของเขาไม่สูญหาย
อืม อืมโอเคก็เป็นคำถามที่ดีอีกคำถามหนึ่งนะครับก็จริงๆต้องออกตัวก่อนนะครับว่าแคท
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยยังเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอยู่
ค่ะ
นะครับนั่นหมายความว่าเรายังมีความความน่าเชื่อถืออยู่ในตัวนะครับในองค์กรของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือนี้ก็จะเป็นความน่าเชื่อถืออีกอันหนึ่งนะครับที่คือเราจะไม่เอาข้อมูลใดๆหรือจะไม่ทำลายข้อมูลของลูกค้า
อืม อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งแหละก็คือนอกเหนือจากเราเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเราได้ตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะครับซึ่งเราได้เมื่อมาต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตัว ไอ เอส โอ ที่เราได้นี่คือเรื่องของเป็น ไอ เอส โอ ความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าเราได้รับการออดิตจากปาร์ตี้ที่สาม
ค่ะ
นะครับอีกทีหนึ่งว่าในการทำงานของเรามีคนตรวจสอบเราอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะทำการมั่นใจ
อืม
นะครับอีกอันหนึ่งเรื่องของตัว log file นะครับถ้าผู้ใช้ถ้าอยู่ในโลกของ ไอ ที
ค่ะ
นะครับ